สวัสดีครับ วันนี้เรามีภารกิจอีกแล้วนะครับ ภารกิจอะไรวันนี้
วันนี้จะไป ดูนก ที่บางปูไม่รู้จะมีนกเปล่า
อีกแล้วนะครับ ไม่ได้วางแผนอะไรอีกแล้วนะครับ ไปครับ let's go ครับ เราเริ่มต้นที่สถานีรังสิตเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงสถานีหลักสี่
ไม่ต้องดูนกที่บางปูแล้วดูนกตรงนี้ก็ได้เนี่ย
ออกเดินทางแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปต่อที่รถไฟฟ้าสายสีอะไรครับ
สีชมพูไปลงวัดพระศรีค่ะ
โอเคครับ ไปต่อกันเลยครับผม
ร้อน แต่ว่าไม่เป็นไรเรามี ตัวช่วยก็คือพัดลมพกพา เย็นเปิดได้ถึง100เบอร์
ครับ ถึงสถานีวัดพระศรีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อสายสีเขียวครับผม
ไปกันเลย
เดี๋ยวเราต้องนั่งรถไฟฟ้ากันยาวๆเลยนะครับ จนถึงการเคหะครับผม
สุดปลายทางค่ะ จากวัดพระศรีเอ้ย ไม่ใช่ดิใช่ไหม ใช่
ใช่ครับเจ้าพระศรี วันนี้จะหลงไหมครับเนี่ย ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงนะครับ ยังไม่ถึงครับ
สถานีต่อไป บางจาก Next station.
ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีเคหะกันแล้วนะคะ เดี๋ยว ออกทางออก3แล้วก็ต่อสองแถวต่อค่ะ
ครับ โอเคครับ ไปหาทางออกที่3กันครับผม พอออกทางออกที่3แล้วนะครับ ก็ จะเจอสองแถวจอดรอเลยครับผม ไปกันเลยครับ ก็ค่ารถคนละ15 บาทนะครับ
ส่งถึงด้านในเลย15 บาทคือของ นาดา นาดาจับตัวหนูไว้ด้วยนะ ลุงขับเร็วมาก หนูต้องคอยจับผมตัวเองไว้ แซงค่ะใครที่คันไหนออกก่อนก็ สู้ไม่ได้ แนะนำ ให้มัดผม ให้รวบผมมาเลยถ้าใครจะขึ้นสองแถว แต่ซิวต้องเข้าแล้ว
ลุงน่าจะเป็นนักแข่งเก่าอะครับ
เรามาถึงแล้วไม่รู้ว่าจะเจอน้องนกไหม ต้องดู สวยไหม ต้องตบมือให้มันโดดปะ โดดบิน นี่อาหารนกกินหนังไก่เหมือนเราเลยอะ นกหรือว่าชาติที่แล้ว เกิดเป็นนกหรือเปล่าชอบกินหนังไก่มากอุ้ยอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
ของนกคุณไปกิน
ไม่ใช่หนูไม่ใช่หนูกลัวมันมาไง ทำยังไงอะ ได้ด่าให้หนูถ่ายให้ได้ด่าก่อนมา อ่ะได้ด่าไปให้ ไม่เขาบอกว่าให้โยนเรียกก่อน วางแล้วโยนเรียกก่อนแล้วก็วางบนมือ กินไหม โยนขึ้นดิโยนขึ้นฟ้า เอ้ย แล้วเดี๋ยวเราวางบนมือไหมเขากล้ากินปะ ต้องโยนขึ้นนะด่า เฮ้ยมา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 โยนขึ้นเขาไม่เห็น เฮ้ยเก่งอ่ะ เฮ้ยหมาแล้วนะด่าเร็วเอาไว้บนมือเร็ว ไม่กล้าไม่กล้า ต้องโยนขึ้นต้องโยนขึ้น โยนขึ้นนะ ให้หนูมั่งให้หนูโยนขึ้น เดี๋ยวต้องโยนเรียกก่อน โยนเร็ว
ไอ้ยมันฉกเลยอ่ะ
เออ เขาบอกให้โยนเลยว้าย เอ้ยรับได้ปะ <laughs>
ลองไหม
เอาถ้าไม่โดนตัวได้
อ่ะไป <laughs>
เดี๋ยว กลัวกลัวกลัว
โยนทีละอันโยนทีละอันโยนทีละอัน
ไม่อยากให้นกมาเยอะๆเอาเร็วเร็ว จริงดิ ดู
คุณไปตรงนู้นบ้างตรงที่นกเกาะไป
อุ้ยโฉบไม่โดนด้วย อย่าบังเฉยค่ะ เก็บนะ
โยนโยน
เฮ้ยมันจะมาแย่งหนูที่ถ้วยอ่ะ
ไม่แย่งหรอกโยนทีละอันโยนทีละอัน เออ
อะไร กลัว ไอ้ดูดิหนูโคตรแม่นอะเมื่อกี้หนูโยนเข้าปากมันเลยอะ จริงๆเราทอดอาหารนกมาจากบ้านเหรอ
นกกินหนังไก่นะครับ อย่าลืมนะฮะนกกินหนังไก่
ตอนแรกนึกว่ามันจะเป็นแบบ เม็ดๆแบบเหมือนคล้ายๆอาหารปลาอะไรอย่างเงี้ยอาหารนกอ่ะ
ไม่ใช่ครับ no ครับ นกกินหนังไก่ครับ ลุย
ข้าวผัดปูไม่ได้ให้จ๋าโชว์ ชิมแบบ อร่อยนะ ชิมแบบเชฟเอียนเนี่ย <laughs> ไม่มีถ้วยแบ่งอ่ะ ขอถ้วยเขาได้ไหมอ่ะ
ไม่ต้อง
บางทีนะจ๊ะ
อะไรอ่ะมังสวิรัติเหรอ
กินเห็ดไป
เออชิมโป๊แตกก่อนเนี่ย ซดน้ำชิม ดีว่ะ ต้องชิมน้ำก่อน อันนี้ ต่อไปห่อหมก ห่อหมกปู นี่เนื้อปู เนื้อกุ้งเนี่ย ดูกุ้งอบเกลือเลย ตัวใหญ่นะ เนี่ย ตัวใหญ่
ก็เป็น
แต่หนูไม่ค่อยกินไม่ค่อยกินหอมแดงแล้วน่ะ กุ้งวันเนี้ย